มีความคิดว่า เหนื่อยมากแล้ว เพื่อนหลายคนก็ พักไปจริงๆ superior ไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆอ่ะ เพราะว่านี่คือคำพูดเขานะไม่มีอะไรหรอก พูดซะแบบโอ้ไม่น่าเรียน สวัสดีครับผม mancancook นะครับวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องหนึ่งครับก็คือความลังเลว่า ตอนที่เรียน Le Cordon Bleu จะต่อระดับ3หรือ ระดับ superior ดีไหมนะครับ ตอนที่เรียนกำลังจะจบต่อกำลังจะจบระดับ2หรือ intermediate เนี่ยมีความคิดว่า เหนื่อยมากแล้ว และเพื่อนหลายคนก็เป็นเหมือนกันก็คือว่า เรียนมาปีหนึ่ง แล้วถ้าบวกกับที่หายจากโควิดไปเนื่องจากโควิดปิดโรงเรียนเนี่ย7 เดือนเท่ากับ เราอยู่ในช่วงเวลาการเรียนเนี่ย1 ปีกับประมาณ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนเพราะตัดสินใจยังเรียนไม่จบนะเพราะตอนนั้นกำลังเรียนอยู่เอาว่าถ้ารวมหมดก็คือ1 ปี 7 เดือน ความคิดก็คือว่า ไปทำอย่างอื่นบ้างได้ไหมเพราะว่าวันเสาร์หายไป1 ปีกับ7 เดือนนะ เพื่อนหลายคนก็ พักไปจริงๆพักไปก็บอกว่าไปทำอย่างอื่นบ้างว่าอยากหยุดเนี่ย บางคนก็ หยุดเพราะว่าเรื่องความจำเป็นเรื่องการงานก็มีอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเองก็แบบ ตอนช่วงนั้นก็คิดว่า ก็ต้องเรียนแหละเอาจริงส่วนตัวนะเราอะตอบไม่ยาก แต่ในใจก็มีบางอย่างในหัวแบบ คือเหนื่อยมากแล้วแล้วก็ เราอยากไปทำอย่างอื่นบ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่อาหาร ฝรั่งเศสอย่างเดียวที่เรา จะเรียน แล้วกลายว่าตอนที่เรา กำลังจะตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อหรือเรียนต่อเนี่ย หรือจะพักไหมสักเทอมเงี้ย ก็คุยกับเพื่อนที่คนที่เรียนด้วยกัน มาก่อนเนี่ยที่เคยเรียนที่นี่เงี้ยจบ superior ก็แบบมันจะมี สองแบบมากนะอย่างแรกก็คือว่า superior ไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆอ่ะ เพราะว่านี่คือคำพูดเขานะไม่มีอะไรหรอก ส่วนมากเรียนแล้วมันเหมือนมาเกือบจบแล้วก็คือมา2ระดับแล้วอีกระดับหนึ่งก็จบแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องแบบ molecular ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันก็จะมีเมนูใหม่ๆบ้างเงี้ยแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วอะไรเงี้ย ในหัวก็แบบ พูดซะแบบโอ้ไม่น่าเรียนแต่ในใจเราต้องต่อไง เราก็เลยได้นั่งคิดว่าแบบไปแล้วให้จบไง แล้วก็อย่างที่สองคือพอไปเจอคนบางคนเขาบอกว่า มาให้สุดจะได้รู้ว่าไปแล้วเป็นยังไงเจอกับอะไรเงี้ย มาแล้วก็ให้เต็มที่ แต่เอาจริงๆนะก็ไม่ได้มีคนบอกชัดเจนว่า superior ต้องเรียน ในเชิงของเนื้อหา ตอนนี้อยู่ไอคอนสยามนะครับกำลังเดินทางมา งาน Techsauce เลยครับ ก็ ตอนช่วงที่มาเนี่ยไอตอนช่วงที่กำลังตัดสินใจก็ได้มีความลังเลว่า เราเหมือนเรียนแบบลอยๆอ่ะเอาจริงๆก็คือเรียนเพื่อให้ตัวเองว่าเราบอกเรียนให้จบ แล้วก็แบบ ก็แอบเซ็งๆเหมือนกันว่าไม่ได้มีใครบอกว่าว้าวต้องเรียนมากมายอะไรขนาดนั้นงงไหม จริงๆแล้วคนเราอาจจะมีความคิดตัวเองอยู่แล้วว่าอยากทำอะไรแต่ว่า อาจจะต้องการฟังใครสักคนที่ตรงกับความคิดเราแต่มันไม่เจอไง เราก็ได้แบบเรียนไหมเรียนไหมอย่างเงี้ยก็ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็เรียน ด้วยเหตุผลเดียวคือ มาแล้วก็ให้จบ เดี๋ยวเขาเรียนไม่จบมันเหมือนแบบ เหมือนมาไม่สุด ก็เลยกลายว่าก็เลยเลือกเรียนแต่พอเรียนแล้วบอกเลยว่า ตัดสินใจไม่ผิด <laughs> สำหรับผมนะ เพราะว่าในการเรียนระดับ superior จะเป็นการ เรียนแบบที่ไม่ได้มองเรื่อง ความเป็นฝรั่งเศสแล้วนะ เราจะมองเรื่องความเป็นฝรั่งเศสกับ ชาติต่างๆกับวัตถุดิบจาก สถานที่ต่างๆคือ เราจะได้ทำอาหารฟิวชั่น แล้วก็ได้เข้าใจการทำอาหารแบบ โรงแรมในความหมายคือการทำปริมาณมาก และผ่านอุปกรณ์ต่างๆในทางลัดเช่นใช้เครื่องซูวีแล้วก็ใช้เครื่อง vacuum แล้วก็มีในเรื่องของ อันนี้หาที่จอดรถอยู่นะครับ จะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าไงนะใช้เครื่องปั่นมากขึ้น ในการทำอาหารวิธีใหม่ๆที่ ข้ามจากเดิม และยังรวมถึงว่าวิธีการแล่ปลาก็เหมือนกันนะ สมัยก่อนการแล่ปลาเนี่ย เราจะใช้สมัยก่อนนี่คือหมายถึงระดับ basic intermediate นะไม่ใช่สมัยก่อนคือผมแต่ว่า อย่างปลาโซเงี้ยครับ ปลาบางประเภท ถ้าตอนเรียนเนี่ยจะเป็นการ fillet เอาเนื้อเป็นชิ้นๆออกมาก่อนแล้วก็เอาหนังออก แต่พอเรียนในระดับ superior ปุ๊บเราจะดึงหนังออกแล้วก็ค่อย fillet เป็นชิ้น ซึ่งมันเร็วกว่ามาก ฉะนั้นเนี่ยการเรียน superior ก็คือการเรียนทางลัดมากขึ้นผมว่า ค่อนข้างเชื่อว่าเป็นประโยชน์นะถ้าเรียนจบเดี๋ยวต้องรีวิวให้ฟัง เพราะว่าจากประสบการณ์แล้ว การทำลัดค่อนข้างสำคัญ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า superior ตอนจบแล้วจะลัดไปขนาดไหนแต่โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าเขาลัดเยอะขึ้น แล้วก็ การเติมรสชาติกับการทำ combo อันนี้เรื่องสำคัญก็คือว่ามันจะมีการต่อยอดรสชาติมากขึ้น ที่บอกว่าคำว่าฟิวชั่นไม่ใช่วัตถุดิบอย่างเดียวนะ รสชาติวัตถุดิบรสชาติด้วย เดี๋ยวนี้นะเวลาทำอาหารเนี่ย มีการใช้วัตถุดิบแปลกๆเช่นสาหร่ายวากาเมะ ใช้สาหร่ายคอมบุ แล้วก็มีใช้ เครื่องปรุงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอีกหลายชื่อ ซึ่งผมว่านี่สำคัญในการทำอาหารแบบจริงจังเราคงไม่ได้ยึดติดความเป็นฝรั่งเศสจนกระทั่งแบบ ไม่เปิดรับวัตถุดิบใหม่ๆก็เรียน superior ก็จะได้พวกนี้ด้วยค่อนข้างเยอะสุดท้ายความลังเลสงสัยผมก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นว่าโอเคเลือกถูกแล้วแหละแต่เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากตอนนี้ นายแมนจะตอบเหมือนเดิมไหม อันนี้ถือว่าความลังเลสงสัย ในการตัดสินใจ เรียน superior หรือว่าการเรียนระดับ 3 ที่ Le Cordon Bleu French Cuisine ดีไหมนะครับ จบสำหรับตอนนี้สั้นๆนะครับเพื่อเป็น บันทึก ความรู้สึกไว้นะครับ สวัสดีนะครับ